แม่นเพิ่นเล่นอันนี้เด้เพิ่นเฮ็ด เออเออเฮ็ดอันนี้ล่ะส่วนมากเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าสิได้เงินกัน
บ้านเดียวกันเด้อจ้าอืม
สวัสดีเด้อจ้ะทุกๆคนจ้ะพอดีมางานบุญกฐินจ้ะผู้เจ้าเบิ่งขาไปจ้ะ
วันนี้หนูกับคุณย่าจะไปอะไร
บ่มีหยังเด้อจ้ะ
ไปงานบุญอะไรก็ไม่รู้
อายิ้มสวยๆไปงานบุญบวชสีโซหมอนโซหมอน
เดี๋ยวรอดูขากลับเด้อจ้ะ
ไปงานบวชโซหมอน
นี่มีแต่หมอนไป
ไม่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 มาบุญจ้ะ
บุญกฐินอยู่บ้านนี่แหละจ้ะบุญกฐินอยู่บ้าน
เอาเต้นเต้นโชว์ซ้อมซ้อมหน่อย
บ้านเราใหญ่นะคะวันนี้มาบุญกฐินจ้ะ
เมนิดที่ใส่เมนิดเมนิดถามเรียกสิ
นี่ชมบรรยากาศทุกๆคน ขากลับเด้อจ้ะผู้เจ้าเบิ่งโลดเอากระตาไปใส่จ้ะเอากระตากระมองไปใส่นี่จ้ะ บุญบ้านเฮาก็สิเป็นแบบนี้แหละจ้ะโอ้ย ถือกระตาไปเลยจ้ะบรรยากาศสุดยอดข่อยคือมักแท้วะ ผู้ลางคนเอาหอดกระสอบไปได้จ้ะ นี่คือไปเอาบุญของแท้นั่นเห็นบ่นั่น ใส่ตาไปเลยจ้ะ มาเด้อถ้าผู้ใดอยาก สูตรกลับบ้านบ่กลับมือเปล่านี่มาเด้อจ้ะบุญกฐินอยู่ที่บ้าน เราใหญ่ กัมมลาไสยนะคะนี่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ ขาไป เฮาก็บ่ต้องเอาไปหลายจ้ะแต่ว่าขากลับ เทิงหาบเทิงหามมาเจ้าข่อยสิเป็นน้ำหมู่บ่เดี๋ยวถาเบิ่งเด้อ บรรยากาศในงานจ้ะอันนี้เป็นบรรยากาศในงานบุญนะคะ ของบุญกฐินอยู่ที่บ้านเราใหญ่จ้ะบุญประเพณีทุกๆปีจ้ะ ก็จะมีการปักกฐินนะคะ วัดนี้ แม่นเมื่อได้จ้ะของถ้าต้อนถ้าฝากเวลามาช่วยงาน ก็จะมีขนมนมเนยข้าวปอกข้าวปุ้น ก้อยงัวบ่ละจ้ะเอาให้กันนี่คือสินน้ำใจในการมาร่วมบุญนะคะ บ่ต้องให้กับมือเปล่าจ้ะนี่คือสินน้ำใจของคนไทยของเรานี่เอาถือเอาถือเอา ผู้คักกะถือกระตามานำจ้ะ เอานั่นเอาเต็มตาเลยเด้อจังเมื่อเอาเต็มตาโอ้ยเต็มอีหลีเลยเลยจ้ะ ป้า สุดยอดเอามันบ่ทันได้เต็มตัวนั้นคือว่าเอาอีกละบาด <laughs> สุดยอดนะคะสุดยอดของการช่วยงานช่วยบุญของชาวชนบทของเราน้ำใจเพียบจ้ะกินแล้วบ่แล้วได้ของเมื่อฝากเมื่อตอนลูกตอนหลานอยู่บ้านอยู่เฮือนอีกต่างหากจ้ะสุดยอดมากๆพูดละของนั่นบ่อึดบ่อยากจ้ะเต็มเข่งอยู่จ้ะนี่คือการช่วยบุญกุศลได้บุญคักๆละจ้ะซอยงานแบบนี้เนาะสุดยอดมากๆในการช่วยบุญช่วยงานแต่ถือกระตากระมองโอ้ยนี่นี่เต็มตาเมื่ออีกได้จ้ะเต็มตาเมื่ออีกได้เนี่ยนั่นเป็นประเพณีของชาวอีสานของเราอ่าหลานข่อยมันมาเอาอีหยังละมากันคักแท้ <laughs> นานอันนี้คุณป้าจ้าคุณป้านะคะคุณป้าอันนี้ก็ข่อยกับหลานเด้อจ้ะหลานก็โอ้ยอยากโซ่แขวเนาะแขวบองวองก็อยากโซ่หลานก็ได้พูดน่ะเบิ่งโอ้ยเกิดคักบ่เอา
เอาเอาเอาแถว นี่แหละจ้ะไปเอาบุญบ้านเฮานี่
บ่มีการอายเด้อจ้ะ นี
เทั้งกินเทั้ง่ห่อ
ผู้เจ้าเบิ่งเอาโลดตอนกลับเป็นยังไงจ้ะ
นี่ได้ ห่อไปฝากลูกฝากหลาน
ข่อยก็บ่ยอมแพ้คือกันละวะไม่ยอมแพ้นะคะตอนกลับนี่เบิ่งโลดบ่ได้สนว่าสิแต่งตัวสวยตัวงามเนาะจ้ะ
บ้านเฮา
เต้นเต้นเต้น
นี่คือชีวิตบ้านๆของเรานะคะได้สองฟังสองข้างหาบหามเมื่อจ้ะโอ
นี่คือ้เอาบุญนะจ๊ะ
ยสุดยอดเข้ากันบ่จ้าเข้ากันบ่คะกับการแต่งตัวไปหาบมา
รถรถระวังรถ
สุดยอดเลยคุ้มค่ามากๆจ้ะการไปเอาบุญนี่แหละค่ะคือไปเอาบุญแท้ๆเด้อจ้ะเอาอันบ้านบ่อยู่ไกลปานใดก็เลยได้เดินเอาจ้ะเดี๋ยวข้อยสิเดินชมไปนำหัวถอกหนทางล่ะจ้ะชมวิวทิวทัศน์ตามหมู่บ้านเฮาเนาะนี่คือชนบทอยู่บ้านเราซอยงานกันก็ได้หาบได้หามมาสองมือจ้ะ
เจ้าเบิ่งเนี่ยเป็นหยังนี่
คันมีมือที่สามข้อยก็สิเอาอีกเด้นี่
ได้คักได้แน่
อันมาฮอดหม้องนี้ข้อยก็สิขอดอกไม้เพิ่นอีกเด้จ้ะพุ่นข้อยสิขอดอกไม้อันเพื่อนบ้านอีกนี่
นั่นล่ะสิขอไปอัน
ขอจนว่าบ่มีมือสิใส่ล่ะจ้ะโอ้ยนี่ก็ดอกไม้เนาะจ้ะขอคักขอแหน่ เอาดอก ดอกสาวเชียงใหม่ค่ะ ก็สิขอไปปลูกละจ้ะ
ขอดอกไม้เพิ่นก่อนจ้ะ
นี่
เอาไปปลูก
งามงามจ้ะอันนี้อยู่ข้างถนนนี่จ้ะ ข้างถนน เทิงชมมาเทิงขอดอกไม้ดอกไหลเพิ่นนำถอกนำทางมา
ยายน้อยโชว์กล้องโชว์กล้อง
คนล่ะเพิ่นว่าเด็ดเอาโลดเด็ดเอาโลดว่าซั่น
สิขอเพิ่นจ้าดอกดอกนี่ยังก็ สาวเชียงใหม่
ข้อยก็เอานั่นแหล้วข้อยมักเนาะข้อยมักของฟรีเนาะหมู่เจ้าเบิ่งโลดข้อยถือมานั่นส่ำใดของฟรีนะจ๊ะ
สาวเชียงใหม่ นี่จ้ะ สีเหลืองน้ำกัน แมน
เป็นดอกสาวเชียงใหม่
เอาไปเสียบ
ไปปลูกหน้าบงหน้าบ้านเฮาเนาะประดับ
สีขาว
เฮ้ยยายน้อยสีแดงสีแดงนี่
ประดาไป
ใช่
ของฟรีจ้ะของฟรี
เออแมนเนาะ
คือสวยแท
อันนี้สีส้มจ้ะ
้
อยู่ไปน้ำกันน่ะละบางหัน
ที่ปนุ่งแม่
อืม
คักบ่จ้ะ เอาได้ของฟรีแล้วก็
สีสัน ยายน้อยโชว์โชว์
สุดยอดจ้ะ
ทักทายเพื่อนบ้านจักน้อยจ้ะทักทายเพื่อนบ้าน
ขาสีนี่ละน้อยสีเหลืองนี่ละปัวน้ำเล่ามาดิ
เออ
สีเหลืองกับสีส้ม
สิย่างชมไปเรื่อยๆแล้วจะไปหา เดี๋ยวเห็นอีกก็สิไปหาขอเพิ่นอีกจ้า
เนี่ย มาลูก
มาของข่อยกับหลานน่ะแต่ตั้งหมู่บ้าน
เฉพาะพญามากบ้านเราถามอีหลัดแล้วบ้านอีหลัดมันมีหลานที่ไหนเอาว่ามันลูกอีหลานอีน้อยที่กวางสิ
เออ
เราไปจักเดี๋ยวหน่อย
ไปมาเรื่อยๆ นี่แหละผู้ไปถือกล่องถือหยังให้
เอาเดินไปถึงนู่นแล้วไม่รอใครเลย
นะ
ยายยายรัดเดินไปถึงนู่นแล้วไม่รอใครเลย
เออยายรัดไปแล้วไม่รอ เดี๋ยวสิไปไอ้นี่จ้ะขนาดอยู่น้ำหน้าบ้านเพิ่นเพิ่นกระปลูกได้จ้ะ เขาเอิ้นว่าปลูกผัก รั้วกินได้
เฮ้ยอะไรอันอันนี้อะไรนี่
อันนี้บอกก็ต้น
อืม
อะไรก็ไม่รู้
อันนี้ต้นมะละกอเนาะ
อันนี้ต้นอะไร อันนี้ก็ผักปังจ้ะผัก
อันนี้ตะไคร้
ผักปัง
อันนี้ตะไคร้
อย่าลากกล้องมากนะ
อันนี้คือ
ตะไคร้
ตะไคร้
ต้นกล้วย ต้นกล้วยต้นอ้อยน้ำขอกน้ำทาง เบอร์เบอร์ห้าหรือเปล่า
ยังยังสี่อยู่สี่หก ยังไม่เกินห้า
เวลาซูมมันถึงสวย อันนี้ มะเขือเทศ เบิ่งมะเขือเทศอ่ะ อยู่หน้าบ้านเด้จ้ะ เฮ็ดก็มี <laughs> เฮ็ดละโงก นี่ บักเขือเทศ เบิ่งเลยนี่ ตำบักหุ่งกะแซ่บอย่าไทยไก่เกิน นี่ กินได้ขิดกินได้ นี่ จิ้มในเด้อของเพิ่นดอก
ชิมได้เหรอขอชิม ชิมได้เหรอ
ใส่ดอกไม้เจ้าว่าสีขาว ดอกอันสีขาวอยู่ใส่
อืม
เฮ้ยมันตายเหมือดงาคุณยังมา
อืม
อืม นี่ร้านพร้อมบ่เลย อืมนี่เออดูดูดู แต่มาใกล้เกิน นิดเขาไปใส่ก่อนนิด ก็เห็นเขาแนมหามันอยู่
มาเราไปในสวนไปเบิ่งไก่ไปหน้าโอ้ยมันยาก
เดี๋ยวต้องสิโทษจังสิหามัน แล้วเจ้าก็ปลูก เห็นวิวที่รัฐ งามงามจ้ะเป็นดอกไม้ อย่าลากกล้องแรงนะ ไปช้าๆ ไม่จ้ะโอ้ยขอเด็ดเด็ดนะ <laughs> เอาเอาอีหนูแบบไหน
เฮ้ย
อืม
อยากได้
เอาอยากได้ก็เด็ดอันนึง
เด็ดไม่ได้
อืม
จะเด็ดมาทั้งต้นนี้
เออ ปลูกอยู่หน้าบ้านหน้าเมืองเลยจ้ะนี่ เออ
ได้
อืมไปถัดหู นะ
ไม่ค่อยหอม
ไม่ค่อยหอมเหรอ เขาเรียกว่าถัดหู เอาหูออกนี่เป็นอย่างเอาผมออกสันตัว นะเอาวางลงวางผมลง นั่นแหละ ไปหันเอามาหันหน้ามาก็ดู อ่อนจอนไปยัง หิวสองทางหิวจนเซ่
เอาย่าประตูก็เปิดอยู่นั่น
เออไม่รู้ไปไหนไป เดี๋ยวค่อยมา อืม หิวจนเซ่ เพิ่งหมากนี่ยังจ้ะนี่ลูกอะไร มะยมชิดโอ้ย
ไม่อยากอยากกินอ่ะ
นี่จ้ะ มะยมชิด
ไม่อยากกินอ่ะ
ดอกงามงามจ้ะ
แม่น้อยยูนิคอยากกินอ่ะ
เออ เดี๋ยวขอเพิ่นอันหนึ่ง นี่เอา ทำไว้ ขอจักลูกในเด้อจ้ะ มะยมชิด อ่ะ สวย โอ้ยป้าดอกไม้ดอกป้านี่ไหมอืมไปดู ไปไหน อืม
มีช็อตหนึ่งที่ยูนิคเผลอเอามือไปบังกล้อง
อืม ไปดูสิ ปลาดอกไม้ เอ้ย ข้างล่าง <laughs> อืมดอกไม้ปลูกไว้น้ำทางเลยจ้ะนั่นนั่นต้นนั้นมันสวยนั่นนั่นนั่นเห็นไหม เออนี่สวยงามมากๆนี่ ไม่งามงาม ซ้อนนี่เลยนี่ไป เดี๋ยวดูรถดูรถ นี่รถรถ ไป เฮจ้ะ ไปเอาบุญจ้ะ ไปเอาบุญ ในห่อเซลนมา ในโซนมาบ้านมาเฮือน ปลูกไว้หน้าบ้านนี่จ้ะ ปลูกหน้าบ้านของเราเองนะจ๊ะมึง ถ้าสะอื่นสอนครับผมมุเจ้าว่า แม่นเมิดจ้ะ งามค่ะงามแน่ โอเคจ้ะ ถึงบ้านแล้ว